สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เนื้อหมู ติดกระดูก เนื้อหมูแบบชิ้นใหญ่มาก ก็เลยเอามาหมักใส่กับ ใบกระเทียม ใบกระเทียมที่เหลืออยู่มาหมัก กับชิ้นหมูที่เห็น แล้วที่มันเยอะก็เลยแบ่งเอา เนื้อ เนี่ยมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆหั่นเล็กๆให้ จะทำเมนูลาบอย่างง่ายๆทั้งคืนเลย สีสันสวยงามมากเพราะเราใช้กระทะที่แบบเป็นลายขวางๆที่จะเป็นลายเสือมันจะสวยเวลา นี่ค่ะที่ออกมามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนื้อนุ่มมาก ข้าวสวยก็หุงเองหุงโดยใช้หม้อปกติ ส่วนนี้ก็คือเนื้อที่บอกเมื่อกี้ที่แบ่งมาทำลาบ เมนูลาบด่วนลาบแบบด่วนๆก็มี ผงปรุงลาบสำเร็จรูป นี่ก็คือ เอาเนื้อมาทำให้สุกพอประมาณไม่ให้สุกมาก แล้วเราก็ พอสุกได้ที่ตามที่เราต้องการเราก็ เอาออกจากไฟปิดไฟ แล้วก็เอามาปรุงข้างนอก เอาแต่ทีนี้ก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้ว เราก็หยิบเอาผง ทำลาบ สูตรเร่งด่วนของเรามาเทลงไปเลย เทเข้าไป แล้วก็คน ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ แล้วก็ชิมดูสิ ว่าใช้ได้หรือเปล่าว่าเราจะเติมอะไรเข้าไปเพิ่มไหมจะเติมน้ำปลา จะเติมมะนาว แต่ชิมดูแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ก็ พอใช้ได้แล้วเราก็ใช้ผักชีจีนที่เราหั่นไว้แล้วหัวหอม หั่นไว้แล้ว ก็ถึงกับเป็นสูตรประหยัดไปเลยนะคะเนี่ย ก็อร่อยอยู่นะคะชิมดูแล้วก็ใช้ได้เลย ก็เหมือนลาบปกติทั่วไปที่ปกติก็ซื้อแบบนี้ซื้อแบบสำเร็จรูปพวกเครื่องลาบ พวกเครื่องผัดกะเพราบางทีเราก็มีใบกระเพราเรามีแต่เนื้อหรือมีผัก แครอทผักบรอกโคลีหรืออะไรผักอะไรก็แล้วแต่เราก็ดัดแปลงใส่ลงไป เพื่อให้ หาย